อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาพาทีนะคะ เราจะมาเรียนกันนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดอ่านวิดีโอเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะ บทที่สิบนะคะ ในเรื่องของนอกเมืองในเมืองกรุงนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือที่ใช้ประกอบการเรียนนะคะ ก็คือหนังสือภาษาพาทีนะคะ แล้วก็หลักภาษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือภาษาพาทีกันก่อนนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สถานีรถไฟฟ้า กองกลางหมายถึงสิ่งที่กันไว้เป็นส่วนรวม งอเงอะเงอะงองะงะเงอะงะนะคะ หมายถึงแสดงกิริยาอาการเคอะเขินไม่แนบเนียนนะคะ เพราะหย่อนความชำนาญ ต่อไปทุ่มนะคะ หมายถึงวิธีนับเวลา ซึ่งเรียกหกชั่วโมงแรกของกลางคืน ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาว่าหนึ่งทุ่มถึงหกทุ่ม แต่นิยมเรียกหกทุ่มว่าสองยามหรือเที่ยงคืนนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ หมายถึง ชื่อมะม่วงชนิดหนึ่งเมื่อสุกนะคะ มีรสหวานใช้กินกับข้าวเหนียวมูนนะคะ ต่อไปมาดูนะคะคำว่ามูนนะคะ หมายถึงการทำน้ำ การนำน้ำกะทินะคะ มาผสมกับน้ำตาลทรายและเกลือ เคล้ากับข้าวเหนียวที่นึ่ง แล้วขณะกำลังร้อนๆ เรียกว่าข้าวเหนียวมูนนะคะ ต่อไปเมาคนนะคะ หมายถึงอาการวิงเวียน คลื่นเอียนนะคะ อยากอาเจียน เพราะอยู่ในหมู่คนมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคำว่าเมารถนะคะ หมายถึงอาการวิงเวียน คลื่นเอียนนะคะ อยากอาเจียน เพราะโดยสารรถนะคะ อันนี้ก็คือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนฝึกอ่านนะคะ แล้วก็แปลความหมายนะคะ ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็ต่อไปมาดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ รสชาติหมายถึงนะคะ รสหมายถึงเช่นอาหารรสชาติแตกต่างกันนะคะ ลางเนื้อชอบลางยา หมายถึงของสิ่งเดียวกันนะคะ ถูกกับคนหนึ่ง แต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่งนะคะ สถานีรถไฟฟ้านะคะ หมายถึงที่พักหรือที่ทำการของรถไฟ อย่างเช่นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ต่อไปมาดูหัวแข็งนะคะ หัวแข็งหมายถึงอะไร แข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ค่อยเจ็บป่วย เช่นเด็กต่างจังหวัดมักหัวแข็งนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่ายๆ อันนี้ก็คือสำนวนนะคะ ต่อไปหิวข้าวจนตาลาย หมายถึงอาการหิวข้าวมากจนคล้ายจะเป็นลมนะคะ ต่อไปหน้าซีดเป็นไก่ต้มหมายถึงอะไร หมายถึงหน้าขาวซีดไม่มีเลือดนะคะ เพราะเหนื่อยมากหรือหิวมาก เป็นต้นนะคะ เปรียบได้กับสีของไก่ที่ต้มสุกนะคะ ต่อไปมาดูอ่านประโยคด้านล่างนะคะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ เรามักจะมีอาการเงอะงะนะคะ ชาวต่างชาติชอบรสชาติของอาหารไทยอย่างเช่น ต้มยำกุ้งนะคะ ผัดไทยนะคะ ต่อไปนะคะบันที่สามนักเรียนรวบรวมเงินเป็นกองกลางนะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของห้องนะคะ ต่อไปคนมักยืนเข้าแถวรอรถที่สถานีรถไฟฟ้า เช่นเดียวกับป้ายรถประจำทางนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหญิงก็มานะคะที่จะสอนพวกเรานะคะ เพียงเท่านี้อย่าลืมฝึกอ่านเยอะๆนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์